สวัสดีครับพวกผม Narong Channel นะครับทุกคนคลิปนี้นะ มีพี่น้องสปป.ลาวนะครับแชร์มาให้ผมดูนะครับก็ เขาน่าจะอยากยกเป็นเคส นะ ยกเป็นเคสให้รู้ว่า คนที่พี่น้องสปป.ลาวที่จะเข้ามาทำงานที่ไทยเนี่ย ควรที่จะตกลงกันกับเจ้านายยังไงนะครับเพราะว่าเคสนี้ก็ถ้าพูดถึงนะ ถ้าผมเป็นเจ้านายนะผมก็จะให้แกนะครับนะก็คิดเป็นรายวันให้เลยนะครับ นะก็คิดเป็นรายวันให้เลย สาวลาวคนนี้นะครับ ตกลงมาทำงานในเมืองไทย นะ เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ทนไม่ไหวเนี่ยขอขอกลับบ้านก่อน ทุกคนคิดยังไง นะครับเรื่องเกิดขึ้นแบบนี้ว่างั้นถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไง แรงงานลาวในไทยครับเดี๋ยวเรามาฟังคุณวัดจัดให้นะครับจาก TikTok นะที่ได้มาพูด เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ไปชมคลิปนี้ครับ
ครับเรื่องเกิดขึ้นใหม่ๆเมื่อไม่นานมานี้เองครับหลังจากปีใหม่นะครับหลังจากปีใหม่ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ครับมีหญิงสาวลาวนะครับคนหนึ่งเข้ามาทำงานในเมืองไทยนะครับ
หลังจากปีใหม่
ทำมาในเมืองไทยครับยังไม่ถึง หนึ่งเดือนนะครับตกลงกันว่ากับนายจ้างคนไทยบอกว่า หาให้เงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทอ่าแต่เกิดเรื่องขึ้นมาได้ครับหนูน้อยท่านนี้แหละครับมาทำงานที่เมืองไทยครับแต่ไม่ได้เงินไปเพราะว่าอยู่ไม่ได้ครับไม่ถึงเดือนครับแค่สิบกว่าวันเท่านั้นแต่ขอกลับบ้านอยากจะขอเงินกลับบ้านครับแต่นายจ้างไม่ให้ด้วยเหตุผลที่ว่า คุณทำงานยังไม่ถึงเดือนคุณจะได้เงินได้อย่างไรนะนี่คือเหตุผลของนายจ้างคนไทยครับท่านรู้หรือเปล่าว่าถ้าท่านเป็นคนลาวท่านจะคิดว่าอย่างไรครับ อ่านี่ครับ
นี่ครับขอบคุณมากนะครับจากคลิป คลิปจากช่องคุณวัดจัดให้นะครับนี่ก็ ถือว่าเป็น เรื่องราวนะครับที่อยากจะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้กันนะครับ นะ ลองแสดงความคิดเห็นดูนะครับว่าถ้าคุณเป็นสาวลาวคนเนี้ย คุณจะคิดยังไงนะครับ มาทำงานที่ไทย นะเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท แต่ ขอกลับก่อนทนไม่ไหวจะได้ตังค์หรือเปล่านะครับก็รอก็ต้องดูว่าเขาตกลงกันยังไงนะทุกคนมันก็ ผมสำหรับผมนะครับคิดได้ คนละแง่นะครับ สองแง่นะครับสองแง่นะครับสำหรับผมนะคนที่รับจ้างเนี่ยก็จะ จ่ายเป็นรายวันนะครับสำหรับผมเนี่ยถ้าเขาทนไม่ไหวนะครับก็ก็ ให้เขาเป็นรายวันไปเลยนะครับก็คิดให้เขาเป็นรายวันไปเลยนะครับ นะเขาทำได้กี่วันก็คิดให้เขาเป็นรายวันไปเลย นะครับแต่ในมุมของผู้จ้างเนี่ยเขาอาจจะแบบ ตกลงกันนะครับว่าจ้างรายเดือนนะครับไม่ใช่รายวันก็ได้ นะครับแต่ถ้าเดือนหนึ่งเนี่ย ก็เปลี่ยนเปลี่ยนหลายคนโอ้ ก็ว่าจ้างเสียเงินนะ นะ โอ้ก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยนะสำหรับผมเขาอาจจะมี อ่าอยากจะไป ดูแลครอบครัวอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับนะแต่ยังไงนะสำหรับ อ่าสำหรับในตัวผมแล้วถ้าผมผมเป็น นายจ้างนะครับผมก็จะ ให้ คิดเป็นรายวันให้น้องไปเลยนะครับสำหรับสาวลาวคนนี้นะครับไม่ใช่ไม่ให้น้องเขาเลยนะ คิดเป็นรายวันให้น้องเขาไปเลยนะครับในเมื่อ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ทำงานให้เราแล้ว ทำงานก็ต้องได้เงินนะครับถึงไม่ได้รายเดือนก็เราก็คิดเป็นรายวันให้เขาไปเลยก็นี่เป็นความคิดของผมนะครับนะถ้าทุกคนคิดอีกแง่มุมหนึ่งก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพี่น้องคนไทยดูนะครับว่าเขามี มุมมองนะครับมีความคิดเห็นยังไงนะครับเมื่อเจอเคสแบบนี้ นะ สำหรับพี่น้องสปป.ลาวที่อยากจะรู้นะครับว่าถ้าคุณเนี่ยเจอเคสแบบนี้เนี่ยคุณจะทำยังไงเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้นะครับนะ ถ้าพี่น้องสปป.ลาวมีความคิดเห็นยังไงก็ลองนะลองดูลองมีลองคอมเมนต์ดูนะครับ ความคิดเห็นต่อมาเอ้ยไม่ใช่ผมยังไม่ไปไหนเลย <laughs> คอมเมนต์นะเรามาฟังคอมเมนต์คอมเมนต์นี้เขาบอกว่า ถ้าผมเป็นนายจ้างนะครับผมก็ คิดนะผมก็คิดให้น้องเขาเนี่ยเป็นรายวันไปเลยนะนี่มุมมองเดียวกับผมนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าคิดเป็นรายวันนะวันละสามร้อยสามสิบสามบาทให้น้องเขาไปเถอะครับ นะ ใจเขาใจเราโอ้อันนี้จริงๆนะครับใจเขาใจเรา นะอย่างน้อยเขาก็มีเงินกลับไปอันนั้นไม่เราไม่ได้ทำร้ายเขานะครับเขาอยู่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็คิดรายวันให้น้องเขาไปเลยนะครับนะ คนนี้บอกว่าสาเหตุที่เขาไม่อยู่เพราะอะไรไม่มีวันหยุดหรือคะ อันนี้ก็หักวันหยุดไปครับ ก็วันละสามร้อยแปดสิบห้า สิคะโอ้ก็ได้เยอะอยู่นะครับทุกคน คนนี้เขาโอ้คำนวณมาเรียบร้อยคนนี้ว่า หนึ่งหมื่นลบสามสิบหารสาม ร้อยสามสิบสามคูณด้วยสิบเท่ากับ สามพันสามสิบ บาทถ้าทำได้สิบวัน กี่วันก็ต้องจ่าย ไม่เต็มเดือนก็คิดเป็นรายวันให้เขาเยอะมาก นายจ้างแบบนี้ อืม ความคิดต่อมานะครับต้องได้สิครับน้องเขาทำงานต้องได้ นะ ก็ต้องได้จริงๆนะครับทุกคน ความคิดต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่าเด็กไม่ไหวก็ให้เขากลับ ครับ สิบวัน อะไรสิบวัน สามพัน เด็กก็ดีใจแล้ว ให้ไปด้วยความยุติธรรมและเงินอาจเป็นขวัญกำลังใจ ให้เธอกลับมาสู้ใหม่นะครับคิดดีทำดีได้ดีถูกต้องครับ นะอยากให้นายจ้างเป็นแบบนี้ทุกคน คุณจะได้คนที่รักคุณนะ ลูกน้องจะได้ชอบได้รักคุณ สามพัน เองนะครับ ให้น้องเขาไปเถอะ นะ ความคิดต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่า ก็ถูกต้องแล้วครับ ทำไม่ครบเดือนก็แล้วแต่นายจ้างจะพิจารณาให้ตามวันที่ทำงานหรือไม่ให้ก็ได้เพราะตกลงกันเป็นรายเดือน ก็ ก็ใช่นะครับก็อยู่ที่ นายจ้างนะครับตกลงกันเป็นรายเดือนถ้าเขาทำไม่อันนั้นก็เหมือนออกกลางคันอ่ะทุกคนก็ เขาออกเองใช่ไหมล่ะเราไม่ได้เราไม่ได้ไล่เขาออกถ้าเราไล่เขาออกเขาอาจจะผิดนะครับเราก็ต้องมีเงินชดเชยให้เขา น่าจะใช่นะแต่ คนไทยเนี่ย เห็นใจนะครับนะคนไทยหลายคนเห็นใจนะครับก็สมควรที่จะให้น้องเขานะครับนะแต่เป็นสิทธิ์ของนายจ้างจริงนั่นแหละเขาตกลงกันที่ รายเดือนนะครับ คนนี้แล้วเขาบอกว่า อะไรเนี่ย น้องเขาน่าจะมีเหตุผลค่ะที่ต้องขอลาออกบางทีเป็นเพราะงานบางทีเป็นเพราะโดนเจ้านายคุกคามก็มีค่ะสองแง่สองมุมก็ดูจาก หน้าตาน้องเขาแล้วนะ ทุกคนดูสิหน้าตาน้องเขาอะ น้องเขามันน้องเขาจะจะขอกลับจะขอออกเพราะอะไรทุกคนดูหน้าตาน้องเขาสินะ คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้ว่า คิดง่ายๆรายวัน นะรายเดือนเข้าใจตรงกันนะ คิดเป็นรายวันก็จบแล้วให้น้องเขาสงสารน้องเขา นะน้องเขาทำงานก็ต้องอยากได้ตังค์ นะ คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้นะเขาบอกว่า ผมก็ผ่านมาแล้วครับผมทำงานได้สิบสามวันแล้วทำต่อไม่ไหวแล้วนายก็ไม่จ่ายเงิน อืม แบบนี้ก็มีมีเยอะนะครับแบบนี้นะครับ เจอเจ้านายดีก็ดีเอาทุกคนเจอเจ้านายไม่ดีอ่ะเจ้านายหน้าเงินอ่ะ ก็ไม่ใช่นะมันคนละแนวเลยนะครับเจอดีก็ดีเจอไม่ดีก็ไม่ดีไปเลยนะครับ นะ นะถ้าเจอเจ้านายไม่ดีเนี่ยโอ้ออกเลยครับผมไม่เอาแล้วออก เจ้านายไม่ดี คอมเมนต์ต่อมาคนนี้ครับว่าควรให้ค่าแรงน้องเขานะครับ ค่าเดินทางยังไงก็วันละสามร้อยบาทอยู่แล้วนะให้น้องเขาไปเถอะ อันนี้ควรตกลงกันก่อนว่าหากไม่ครบเดือนเนี่ยจ่ายไม่ให้นะหรือจะให้นะแต่อีกราคาหนึ่งก็ว่ากันไป คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่าบางคนเนี่ยทำงานเนี่ยเกือบเป็นเดือนนะยังไม่ได้เลยเรื่องแบบเนี้ยเคยเจอมากับตัวละ ก็บอกแล้วครับ บางคนก็ไม่ได้ เจ้านายดีก็ให้เอาสามร้อยคิดเป็นรายวันให้ นะ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า นายจ้างต้องจ่ายครับ ถึงไม่ครบเดือนก็ต้องจ่ายเท่าที่เขาทำครับ นะ นี่มันอีกแง่มุมหนึ่งนะครับหลายคนหลายมุมมองเนาะ คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้ก็มาคนนี้บอกว่าถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วไงยังไม่ถึงเดือนจะจ่ายได้ไงครับ ให้เป็นวันไปเลยครับ <laughs> บางคนก็บอกไม่ให้จ่ายบางคนก็ให้เป็นรายวันไปเลย นะคนที่คิดดีๆก็ ก็ให้น้องเขาไปเหอะประมาณนั้นนะครับคิดดีนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้ว่าผมคิดต่างนะครับน่าจะจ่ายเงินให้น้องเขานะเขาอาจจะมีอะไรที่เราไม่รู้ น่าจะเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนบ้านของเรานะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับนี้ต้องจ่ายตามจำนวนวันที่ทำงานครับอย่าโหดกันนักเลยนายจ้างให้ให้เขาไปเถอะนะ คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้บอกว่าผมก็ไม่ขอรับเงินดอกครับ ค่ารถค่าข้าวระหว่างเดินทางควรได้นะครับ บางทีนะนายจ้างอาจจะเล่นบทหนัก <laughs> จนลูกจ้างทำไม่ไหวก็ต้องออกถ้าเป็นไปได้ก็ให้ค่ารถสี่ร้อย ห้าร้อยก็ได้นะอืมนี่มุมมองคนนี้นะครับ อ่ะ คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้บอกว่า ด้วยดุลพินิจของนายจ้าง ว่าลูกน้องลูกจ้างลาล่วงหน้าไหมเพราะเป็นการเสียหายทั้งสองฝ่าย อันนี้ก็มีเหตุผลนะครับ นะอยู่ดีๆก็ออก นะออกนะเพราะว่านายจ้างเนี่ย หาลูกน้องไม่ทันนะครับ นะ กระบวนการทำงานเนี่ยก็มีเสียหายนะครับ ก็ต้องเข้าใจนายจ้างด้วยเนาะ คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้ว่าก็ให้รายวันไปบางคน นายจ้างเดินเรื่องให้ค่ารถค่าพาสปอร์ตนายจ้างจ่ายหมดมาแล้วมีคนชวนไปทำที่อื่นเงินแพงกว่าก็อยากก็อยากไป ต้องฟังนายจ้างด้วยนะครับเอออันนี้ก็ใช่นะครับนะ นี่ก็ใช่คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่าควรจะให้เขามาทำงานได้อาทิตย์เดียวสิ้นเดือนพอดีเจ้านายเขายังจ่ายให้ตามที่เฮ็ดงานก็ไล่เป็นรายวันไปเลย แล้วค่อยเริ่มใหม่เป็นรายเดือน คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้บอกว่า อ่า ก็คิดให้เป็นรายวันก็จบ อันนี้ก็ง่ายดีนะ คิดให้เป็นรายวันไปเลยนะครับให้น้องเขากลับ เอามาเป็นประเด็นทำไมเรื่องแค่นี้สิบกว่าวันหรือจะโกงเขาหนึ่งหมื่นหารสามพันสามสิบเท่ากับ คูณสิบ อะไร ที่จริงแล้วก็ มันก็ถามว่าเอามาเป็นประเด็นไหมก็ มันก็ใช่นะครับแต่ว่าเรื่องแบบนี้นะครับก็ สงสัยอยากจะ อ่า ให้อยากจะแบบ อยากจะแบบว่า ลองสอบลองอยากจะถามนะครับอยากจะถามนั่นแหละว่า คน อ่าเคยเจอแบบนี้บ้างไหมนะครับถ้าเจอเคสแบบกรณีแบบเนี้ยคุณนั้นได้เงินหรือเปล่านะครับถ้าเป็นคนอื่นนะถ้าคุณเป็นคนลาวนะครับถ้าเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยคุณจะทำยังไงคุณจะรู้สึกยังไง นะครับในมุมมองของคนไทยก็คนไทยเนี่ยมีความคิดเห็นยังไง นะ คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้เขาว่าทำไมถึงเดือนทำไม่ถึงเดือนเขาทำกี่วันก็ต้องคิดให้เขา ฮะจะกี่วันก็ต้องคิดเพราะว่าเขาทำงานให้แล้วไม่ถึงเดือนก็ต้องให้เขานะกฎหมาย คนนี้บอกว่าจ่ายเป็นรายวันน่ะให้เขาไปครับกี่วันคิดให้เขาไปเถอะ ไหม ไม่จ่ายผิดกฎหมายครับอืม คอมเมนต์หน่อยนะครับถ้าไม่จ่ายผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับ อ่าคอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ตามกฎหมายต้องจ่ายตามค่าแรงขั้นต่ำนะครับ นะ คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้นะเขาบอกว่า ไม่มากมายอะไรก็จ่ายรายวันเขาสิค่ารถค่าลาสิบกว่าวันใจดำจริงๆ <laughs> นายจ้างแบบนี้อย่าไปทำเจตนาทำให้อยู่ไม่ได้หรือเปล่านะครับ ก็ดูหน้าตาน้องคนนี้น่ารักขนาดนี้นะไปอะไรเขาน้องเขาหรือเปล่าน้องเขาเลยไม่สู้งานไม่อยากจะทำ นะสาวลาวที่มาทำงานที่ประเทศไทยเนี่ยมีแต่น่ารักสวยๆทั้งนั้นเลย นายจ้างนี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะนายจ้าง เห็นมาหลายเคสแล้วนะนายจ้าง คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาว่าทำแค่วันเดียวก็ต้องจ่ายกฎหมายแรงงานไม่เกี่ยวกับกฎนายจ้างตามนี้นะครับ นี่แหละครับก็เป็นความคิดเห็นของพี่น้องคนไทยนะครับนะก็ ส่วนมากก็จะบอกว่าให้จ่ายให้คิดเป็นรายวันให้กับน้องไปเลยนะครับน้องเขามาทำงานก็ต้องได้ตังค์นะครับ นะส่วนทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับส่วนกรณีแบบนี้ก็ฝากไว้เป็นกรณีกรณีไปนะครับนายจ้างบางคนอาจจะออกค่าเดินทางออกค่าพาสปอร์ตทำเรื่องทำเนียนให้ออกไปก่อนนะครับอยากทำงานปั๊บก็ทยอยจ่ายก็ได้แบบนี้ก็จะเจอนายจ้างแบบนี้ก็มีนะครับ พอถึงอ่า อยากจะ ออกไปแบบ เหมือนเพื่อนมาชวนไปเจองานที่มันดีๆนะครับได้เงินดีกว่าก็อยากจะออก นายจ้างก็อาจจะแบบหักเงินไปเลยแบบนี้นะครับ ก็มีนะครับ หักเงินค่าทำค่าทำพาสปอร์ตค่าอะไรที่นายจ้างเขาออกให้ก่อนก็มีนะ ก็เลยไม่ได้ตังค์กลับ ถ้าเจอนายจ้างดีๆหน่อยนะครับ ก็คิดให้เป็นรายวันไปเลยนะครับ ก็หักไปประมาณนี้นะครับ โอเคครับทุกคนเป็นยังไงบ้าง ทุกคนมีความคิดยังไงนะ พี่น้องสปป.ลาวนะครับ ที่ติดตามช่องผมอยู่ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเป็นคุณเนี่ย คุณจะทำยังไงกับเรื่องนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ผมอัดในรถนี่สบายดีครับ เสียงดัง แต่ว่าอากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ ที่อำเภอชุมแพนะครับทุกคน โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ เสียงผมมันจะหายแล้ว สวัสดีครับทุกคน